สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาสวนสัตว์ปาร์คกันครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่สวนสัตว์ศรีอยุธยาไลอ้อนปาร์คนะครับ ที่จังหวัดอยุธยานะครับผมโอเคดูนะครับนี่
ท่านจิ๋วจระเข้
เดี๋ยวเราจะไปซื้อบัตรกันก่อนที่จะเข้าไปดูสัตว์ข้างในนะครับไปตามมาไปเลยครับ
ตามมาหยี
โอเค
หยีตาหยี
ไป
นี่
อ๋อโอเคครับซื้อบัตรอ๋อไปอ่าตอนนี้เราก็ซื้อบัตรกันแล้วนะครับ บัตร ผู้ใหญ่ร้อยห้าสิบนะฮะ เด็กห้าสิบบาท ส่วนคนนี้ฟรี
คนนี้ไม่เสียค่ะ
คนนี้เข้าฟรีครับ
ไปพี่ปื้ม พี่ปื้มเดิน
ครับ เดี๋ยวทางเข้าจะมีนี่วันนี้คนเยอะมากเลยวันนี้
สัตว์ตัวแรกเลย
ข้างหน้าแล้วก็ถ่าย
จะเจอยีราฟก่อนเลย
ดูแผนที่ก่อนยีราฟแล้วก็ห้องน้ำไปยีราฟยีราฟ
พ่อไปซื้ออาหาร ไปซื้ออาหารให้ยีราฟกัน
ไปเอาแบ่งกันกินนะ อ่านี้อันนี้แล้วนี่น้องติมชอบไหมลูก อ่าหนูก็ให้ลูกให้เลยลูก อ่า เป็นอ่านี่ดูครับ
นั่งรถไปให้อาหารแบบใกล้ชิดเลยพ่อ
ใช่ชาวต่างชาติให้อาหารอย่างใกล้ชิดเลย
นี่พี่ปื้มดูสิเขาเอาอาหารไปให้ยีราฟแบบใกล้เลยเห็นไหมไปพี่ปื้มไป
ตัวอะไรครับติมตัวอะไรดูงี้ไปดูงี้
ใช่
ตัวอะไรครับ
หงส์
ตัวอะไรครับ
หงส์เปล่า
ห่านโอ้โหน้องปีมห่านโอ้โหปีมาเร็ว
ห่านหรือหงส์ เออน้ำปิ้มมองห่านเหรอคะ
มาเร็ว อันนี้ห่านมีสีอะไรบ้างครับ
สีดำสีขาว
มีสีดำกับสีขาวเหรอ โอ้โหกำลังนอนกันอยู่ใช่ไหม
ทำไม
ห่านมันร้องไงห่านร้องไงห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุงใช่ไหมใช่ไหมครับ
อันนั้นมาอะไร ยาจุดกันยุงแล้ว
ได
น้ี่ มาแล้ว
เฮ้ยไปเร็วๆโอ้โห
ไปม้าลายก่อนดีกว่ามั้ง
เป็นตัวอะไรของม้าลาย
อย่าเอามือยื่นไปนะลูกเดี๋ยวมันกัดเอานะลูกมันกำลังกินอยู่นะ
อย่ามือมายื่นนะมันกัดนะครับ กัดนะครับ สัตว์ตัวนี้กัดนะครับลูกมา
อันนี้เรียกว่าตัวอะไรซีอะไร
อะไรจะบอกว่าเราซิบ้าแต่คนไม่บ้า
เออไปนี่ไปนี่นี่มาแบบเยอะเลย
พ่อทำอะไรอ่ะ
กระทืบเท้าเรียกปลาช่อนอเมซอนก็มาหาใกล้นี่มาเต็มเลยนะ
น้องปีระวังตกนะคะ
เออ
ปลา
ปลา
ตัวใหญ่มากเลย นี่
เจ๊
ร้อนไหมพ่อ เสื้อเปียกหมดเลย
ร้อนครับ
แรคคูนกันนะ นี่แรคคูนแชมเปญ มันอยู่ตรงไหนพี่ปื้มมาหาเร็วแรคคูนอยู่ตรงไหนเร็ว
เปิ้ลไปดูแล้วคูณหน่อยแล้วตรงไหนชี้หน่อยนะ
ตัวอะไรกันไม่รู้เนี่ย ตัวนี้ก็แรคคูนเหมือนกัน
แล้วครับ นี่ก็แรคคูนนะครับอืม
เกดน่ารักมาก
น้องปิมดีใจใหญ่เลยน้องปิม
ใส่มันกินพ่ออยากหนูอยากหนูอยากเออ
อย่าเอามือไปแหย่นะคะ
อย่ามือไปแย่นะคะบาย
แม่เมื่อขายว่าขอฉีด
พักก่อนร้อนไหม
เออ
ร้อนไหมคะอืม
เออ
อ่า
นี่เขากำลังกินอยู่เลยหมาด้วย
เรากำลังพักผ่อนเลยลูก
เฮ้ย
อูฐภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรครับพี่ปื้ม็
เร ว
อูฐมีกี่ตัวเปิ้มนับได้ลูก
นู่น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 
หนึ่งสองสาม
ทำไมขนมันเป็นอย่างนั้นน่ะ
อ๋อมันตัดผมมา
เอาไว้ตรงรองทรงหรือเปล่าอูฐอะ
เออใช่จริงมันลอง
ใช่ไหมปื้ม
ใช่ใช่มันลองส่ง
จบก่อนค่ะ น้องฟิล์ม
ไหนลิง
นี่ลิงนั่นเห็นลิงไหมคะ
ลิงกระรอกลูกอันนี้เขาเรียกลิงกระรอก
นี่ลิงกันลอก อ่าน้องปิมอยากเข้าเหรอคะ
ลูกมันด้วย
น้องปิมไหนคะไหนครับอืมอ่า ตามมาเลยครับ ไปให้อาหารกระต่ายกันต่อนะครับ ตอนนี้เราก็พาเด็กๆ มาให้อาหารกระต่ายนะครับ
ปื้มกำลังซื้ออาหาร
ใกล้ชิดเลยครับ
ดูน้องปิมไม่กลัวเลย น้องปิมไม่กลัวเลย น้องไม่กลัวเลยเหรอคะ
นี่มานี่เร็วไปเลยครับอ่ะให้เหรอให้เออให้อาหารลูกพี่ปื้มครับมาตรงนี้ลูกมาเอออันนี้มาหนึ่งคุณปื้มอ่ามาแล้วครับน้องปิมสนุกเลยอันนี้ให้กันตายแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายไปเลย
เจ้ากระต่ายจุ๊บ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 อยู่
ไม่เชื่อมัน
เขาดูดนมไหมเห็นไหมคะ
ไฟจุดนี่คืออะไรอะ
ไปดูจระเข้กันดีกว่าไปเลยครับดูจระเข้กันดีกว่า ตัวใหญ่มากเลย
เด็กๆเริ่มเมื่อยกันแล้วพ่อเมื่อยไหม
ยังไม่เมื่อยครับจระเข้จะมีสองประเภทนะ มีจระเข้น้ำจืดกับน้ำเค็มนะครับ
ให้อาหารจระเข้ไหมพ่อ
อ่ะไป เดี๋ยวไปตกจระเข้กันดีกว่า
อ่า ตอนนี้พ่อป๊อปก็ซื้ออาหาร
พาได้มันมัน
จะให้จระเข้นะคะ
ถ้ามันกระโดด
นี่พี่ปื้มดูตัวนี้เร็ว
นี่ปึ๊บอ่า นี่ นี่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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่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 จระเข้ยืนนี่เด็กๆ อ่ะไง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 
เอาดูปัดอะไรคนไหนอะ
เรื่องกลัวเปล่าเนี่ย
ยังไปไหนไม่ได้เลย
แล้วมันหิวอะไรนะหิวหิวอะไรเนื้อสัตว์อ่ะ
อืม
เมื่อกี้นี้เราให้อาหารจระเข้หรือว่าตกจระเข้เสร็จแล้วครับ นี่
พี่ปื้มเมื่อกี้ตกจระเข้ได้กี่ตัวครับ
ได้กี่ตัวครับเมื่อกี้นี้ ได้ไหม
สองสามตัวครับ
สองตัวเหรอครับ แล้วเอากลับบ้านยังไงอ่ะ
กลัวอะไรเลยพ่อเนี่ย
ไม่เอาตัวน้ำไปอ่ะ
อืมจระเข้ชอบเลยอย่างงี้ไป
ไม่กลัวเลยอะไรอ่ะ
ไปดีกว่า ตัวอะไรตัวอะไร
ตัวอะไร
ตัวอะไรลูกยิปโป
นี่ฮิปโปตัวเบ้อเร่อเล
โปลูกโปโบ
ย
โปเขาเลี้ยงไว้สองตัว
มันเหมือนอะไรนะพี่เพิ่ม
ข้าวขาหมู
ข้าวขาหมูเลยเหรอ
ไม่ใช่ไก่อะฮิปโปลูกไหม
ข้าวหมูเลย
เออฮิปโปก็ชอบดำน้ำเลยปะพอดำน้ำแล้วจะมีปลามากินฮิปโปมีสองตัว
นี่ มีตัวนี้ มีตัวนี้หนึ่งตัว สองตัว อันนี้
ตัว
สามตัว
ฮิปโปปิม
ตัว
ฮิปโปปิม
เปิ้มพ่อเหมือนฮิปโปปะ
เหมือนปะ
นี่ เหมือนดูพุงสิ
เท่า ฮิปโป
พี่เปิ้มฮิปโปปูฮิปโป
บ้าบ้าเลยอะไรครับบีบาร่าเออนู่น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 มีหลายตัวอ่ะปีมานี่ปีมานี่
น้องไม่กลัวเลย
เฮ้ยจะรักอยากไอ้หมู
อะไรครับนี่ตัวอะไรอ่ะ
จามารี
ลี
แกะบาบารี
เปียมนู่นเปียมนู่นตัวอะไรนั่นอุ้ยตัวอะไร
ก็จบแค่เอง
ไม่ใช่อ่ะเขาเรียกว่าอะไรนกเลีย
นกเลีย
แต่ว่าคล้ายๆนกกระจอกเทศเลยอ่ะตัวมันจะเล็กกว่านะนกเลีย
เรียกอะไรอ่ะ เรียไอติม
เดี๋ยวติมให้ปื้มเดี๋ยวติมเรียกอะไรลูกเฮ้ยนะครับเดี๋ยวจะไปดูช้างครับ การแสดงช้าง หรือว่าโชว์ช้างของที่สวนสัตว์นะครับ
พี่ปื้มนกอะไรไปดูเร็ว
ตรงนี้จะเป็นโซนนกนะครับ ฟ้าเหรอ
ว้ายมันบินมาแล้ว
โอ้โลกไปได้แอบอยู่ต้นไม้นะไหนครับ
เมลอน เมลอน เมลอนเลย พี่ปื้มเขาเมื่อยแล้วเขาไม่ยอมเดินแล้วเนี่ย โอ้โห เห็นไหมครับนี
ไก่ที่ไหนแล้วไม่ใช่ไก่บอกแล้ว
่ ชะนีมาร้องว่าไง โอ้โห มาโชว์เหรอคะ อันนี้เพื่อน
ทำไรอ่ะทำไร
คุยกันเรื่องด้วย พูดเดียวกันไง
ใช่ครับ
โอ้โห
ไปก่อนนะ บ๊ายบาย ไปแล้วบ๊ายบาย
เออน้องฟิล์มงง
พิมพ์งงเลย
bye bye กัน bye bye หน่อย bye bye กันแล้ว bye bye
ดูโซนหงอคงนะครับเพื่อนๆสงสัยด้วยหงอคงคืออะไร นี่ไปดูเลยหงอคงคืออะไรนี่ ลิงเสน
เออดูดูมองกล้องไงอะ
เข้าไปใกล้นะครับ ระวังลิงกัดนะครับ ลิงร้องไงพี่ปื้มเสียงร้องไงครับพี่ปื้ม
ไอ้เจี๊ยบ
ไอ้เจี๊ยกไงลิงทำท่าไง เอ๊ะเนี่ยมีสล็อตหัวกำลังหลับกันอยู่อะแม่ไปเดินเลย
มาแล้วมาแล้วหมีมาแล้ว
มามา
มันร้อนมัน
ปิม มาเอากันต่อนะครับ
อันนี้กลายเป็นเสือโคร่งไซบีเรียแล้วนะ
นี่ดูดูดู
นี่ตัวเบ้อเร่อเลย พ่อป๊อปกับลูกๆไปไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย อ้าว อยู่ตรงนี้นี่เองแม่ก็เดินตามหาไปเถอะ
อ่าครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนเสือโคร่งและก็สิงโตนะครับ นี่ยังไงภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไลออน
เออ
เออ
มันนอนอยู่มันร้อนนะลูก
สีลายสวยมากเลยอะเหมือนแมวเลยเอาไปเลี้ยงที่บ้านไหมที่บ้านนะครับ
เขาบอกว่าห้ามปีนนะพี่ปื้ม
ห้ามปีนเข้าไปใกล้ๆนะครับ
อุ้ย
โอ้
อุ้ย
เสือเสียงดังมากเลยอะคำรามอะโอ้ปื้ม
ตกใจเลย อุ้ย อุ้ย
เสือร้องไงไงร้อยพี่ดูดิ
หน้ามา
เสือดูร้ายปะมันกินคนปะเสืออะ
มันจะ
กินเหรอ
เที่ยวอะ
กินปื้มปะโอ้
พี่ปิมเสร็จแล้วไงคะ
ไป
พ่อมาดูสิงโตเร็ว
สิงโตอะไรอะ
สิงโตไม่ยอมสระผมดูดิ
เป็นไลออนคิงปะฮะ
นี่
ไม่กลัวไหม
พี่ปื้มสิงโตสระผมปะน่ะ
ไม่
ไม่สระไง
ไม่ใส่เลย
ผมฟูเลยไงนี่มาดูเร็ว
มาแล้ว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 
น่ากลัว
พี่เล็กเดินครับ แต่คนโตนั่งรถเข็น
เอาคุณด้วยค่ะคุณด้วยค่ะเต่าเอ้ยเต่า
โอเค เต่าอะไรลูก เต่าพันปีอะ
พี่ปื้มเม่นลูกเม่น
เต่ากัดปะ
เม่น
พูดอะไรไหมลูกไปไปล้างเนาะ
เจ้า
นี่ก่อนมันยืนได้ใช่ไหม
นี่ตัว prairie dog ดูสิ ดูเขายืนสิ
เห็นไหมลูกคือทำการทะเลทรายมีทรายเต็มไปหมดเลย
เขาจับได้ปะครับ
ไม่ได้ครับเดี๋ยวกัดนะลูกอย่าไปแย่นะครับ
สัตว์ทุกชนิดเราห้ามจับทั้งนั้นเลยลูก
ใช่ห้ามไปจับนะลูก
พ่อหนูน้องเบน
โอ้โหตัวใหญ่มากเลยระวังนะน้องปิมเข้าไปนอนในปากได้เลยอะ
อุ
โอ้โหย้
ย
เพื่อนๆครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่โซนงูแล้วครับพี่เปิ้ลผมอยากดูงู
นี่
อ่าแต่น้องปิมดูงูด้วย มีงูเหลือมกับงูหลาม
นี่ตัวเบ้อเร่อเลย
นี่
เหลือม
นี่เห็นไหม
แม่ดูตามาดิ
กล้าจับไหม
ไม่ไม่
กลัวไหมลูก
เฮ้ยเอาไหมเอาไหมเอาไหม
ไม่จับไม่จับไม่จับ
คุณเจอน้องๆเจออย่าไปจับนะครับ อันตรายมากเลย
อืม
งูนาคอนด้า
เขาอยู่ในน้ำนู่นพวกสัตว์ก็จะนอนในน้ำกันลูก พี่ปื้มมาดูกิ้งก่าแล้ว
เนี่ยตัวอะไร
อีกัวน่า
ตัวอะไรน้ำปิมกิ้งก่าอีโกน่ากิ้งก่าเอ้านี่ดูได้เลยเหรอ กา
โอกา
เออ เออ
ใจ
แล้วมากันแล้ว พ่อกับลูกๆ มาแล้ว พ่อกับลูกๆ
โอเค เราก็มาถึงแล้วครับไฮไลท์ของที่นี่ครับศรีอยุธยานะครับไลอ้อนปาร์คนะครับ ก็เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เสือกับสิงโตผสมพันธุ์เขาเรียกว่า liger นะครับ liger เสืออ่าสิงโตก็จะคือ lion เสือก็จะเป็น tiger กันสองกันก็ผสมพันธุ์กันก็เป็น liger อ่าง่ายๆคือไล
ไป ไปดูสิ พี่ปื้มน้ำปีมออกมาแล้ว
รูปภาพส่วนตัวจริงก็นอนอยู่ข้างในนู่นเลย
นี่มองน้องปิมอะ
ไม่อยากเล่นกับเด็กกันเลย อันนี้กินไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นคนนะครับ
คนไม่เลย
บ๊ายบายบ๊ายบายนะลูก อ่าขณะนี้จะเป็นเวลาบ่ายโมงครึ่งครับ จะมีการเหมือนกับกับโชว์อะแสดงโชว์สิงโตอะครับ
เดี๋ยวรอดูกันนะ
เดี๋ยวลองเดี๋ยวรอดูกันนะครับ
สายพันธุ์นะครับกับอีกสามชนิดด้วยกันนะครับชนิดแรกนั้นได้แก่น้องเสือโคร่งนะฮะชนิดที่สองได้แก่น้องสิงโตขาวนะครับ แล้วก็ชนิดที่สามนะฮะได้แก่น้องสิงโตสีน้ำตาลนะครับ
ให้ดูเหมือนลูกเลยเขาดูเหมือนลูกเลย
โอเคครับก่อนอื่นนะครับผู้สอนของเราจะจัดแจงน้องเสือน้องสิงโตนะฮะกลับเข้าที่เข้าประจำตำแหน่งให้ร้ายกันเสียก่อนนะครับไม่ฉะนั้นแล้วนะฮะอาจจะเกิดอันตรายกับผู้ฝึกสอนของเราเองได้
โอ้
โอเคครับว่ายังไงอีหนูประจำที่ประจำตำแหน่งกันซะก่อนนะครับ
กลัวกลัว น้องปิมน้องปิม
โอเคสำหรับน้องจักรจันทร์นะฮะแล้วก็น้องลักกี้นะครับ
เมื่อกี้ชื่อเหมือนหมาพ่อใหญ่เลยเหรอ
นี่ดู
ดูดู
โอเคเอาว่ายังไงจ้าน้องเสือ มารยาทที่ดีทำยังไงจ้า
น้ำลายยืดเลย
สวัสดีคร
สวัสดียังไง
บสวัสดีจ้า
สวัสดี
ดีนะครับ สวัสดีน่ารักน่ารักนะเป็นน้องเสือโคร่งนะครับ เรียบร้อยครับขอเสียงปรบมือให้น้องเสือหน่อยครับเชิญปาเชิญนะครับ
เย้
เรียบร้อยครับขอเสียงปรบมือหนะครับ เรียบร้อยครับขอเสียงปรบมือหนะครับเชิญป่านี่นะครับความสามารถนะครับความสามารถของน้องสิงโตสีน้ำตาลนะครับสำหรับน้องสิงโต
เลย
ดีใจ
นะครับมีถิ่นกำเนิดนะอยู่ที่ประเทศเซาท์แอฟริกานะครับอยู่
ได้รางวัล
เป็นไงบ้างคะพี่ปื้ม โชว์สิงโตเมื่อกี้เป็นไงบ้างสนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
ตื่นเต้นดี
แต่ได้แต่เสียงเขารามนั้นน่ากลัวมากเลยอะ
เออน่ากลัวมากเลยเหรอครับ แล้วแล้วเสือกับสิงโตมันฉลาดไหมครับโอ้มันเก่งเลยใช่ไหมครับ
แต่ใจดูตรงนู้นก่อนครับ
อ่า ตื่นเต้นดีครับ น่ากลัวด้วย เสือสิงโตฉลาดมากเลยครับ เขาทำทำตามคำสั่งของคนได้เลย
โอ้โห
อ่า
ไม่
โอ้กรงนกใหญ่มากเลยอะพี่ปื้มน้องปิมไปเดินดูนกหน่อยไป ไปน้องปิมไปเร็ว นี่เขาเรียกว่านกอะไรเหรอครับนกอะไรนกแก้วใช่ไหมครับ
นกแก้ว
อ่านกแก้วโอ้โหเยอะเลยครับเอาลูกอะบินมาหน่อย
นี่ดูดูดูเขาเกาะมือพี่เขานี่แล้ว
เดี๋ยวอะไร
มา นี่นี่เดี๋ยวเอาเอาเปลือกมาใส่อะเปิ้ลเดี๋ยวเปิ้ลดูนะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็เที่ยวกันสนุกมากเลยนะครับ เด็กๆก็สนุกนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชมที่รับชมคลิปของพวกเรานะครับสวนสัตว์ศรีอยุธยาไลอ้อนปาร์คนะครับ อ่าคลิปนี้ ก็ ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวนะครับ ก็ไม่ไกลมากนะครับก็มาจากกรุงเทพก็ประมาณสักหนึ่งร้อยกิโลได้นะครับ เดินทางชั่วโมงหนึ่งอ่า
ที่จริงที่นี่มีสัตว์เยอะเยอะแยะมากเลยนะคะ
ใช่
แต่ว่าเราเดินไม่ไหวแล้ว
อ่าเด็ก
เด็กๆเริ่มร้อนแล้ว ใช่ไหมคะพี่ปื้ม
ใช่ครับ
ไหนฝากฝากคลิปหน่อยครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดติดตามช่องพี่ปลื้มกะปริมด้วยนะครับ
ๆ อ่า
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครั บบ๊ายบายกันน้องปีมเร็วบ๊ายบาย
ไปหาแก้ก่อนนะจ๊ะ